ปึ๊กครับ
แล้วทีนี้
ครับ ตอนนี้เราก็จะไปลองว่าวจุฬานะครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการมัด สโนนะครับนี่มาดูครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้มัดประกบนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยว มาติดตามนะครับ เราก็มัดสโนครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ ลมแรงครับอดใจไม่ไหว ก็เลย จะมาชักว่าวหน่อยครับ ชักว่าวจุฬานะครับอ่ะแน่ ครับ เดี๋ยว เอาไว้เจอกันตอนเทสว่าวนะครับ เจอกันครับ
อืม
ครับ นี้เราก็มาสถานที่แล้วนะครับ ที่เราจะลองว่าวจุฬาครับผม เดี๋ยวมาชมดูนะครับวันนี้ก็พี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ มานี่ มาทำสายไฟครับนี่ครับ สถานที่ลองว่าวเราปกติผมจะเอาว่าวไปลองตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเอาว่าวไว้ตรงนี้แล้วผมจะไปวิ่งตรงนู้นครับลมมัน เปลี่ยนทิศครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ จุฬา160 เซนติเมตรครับผม ตัวว่าวพร้อมไหม
พร้อมครับ โอ้แสบตา ย้ำนะครับถ่ายแนวนอนมาดิ